มาครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นอีกแล้วนะฮะ ตู้ฟาด สิบสอง นิ้วครับ d-max All New ฮะ คันนี้ส่งทางไกลนครศรีธรรมราชครับ งานสวยๆฮะ ตู้เป็นไฟ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้ฮะ มีรีโมทควบคุมฮะ คันนี้เตรียมจัดชุดส่งแล้วนะครับ เป็นเครื่องเสียงกึ่งสำเร็จรูปครับ แผงประตูหน้านะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นี้นะฮะ เป็น แปดหกสี่สี่ ฮะ เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำแดงครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับนะฮะ นี่ฮะ ถ้าเราเห็นว่าสีแดงสดจะเป็นอย่างนี้ฮะ โอเค จะได้ power อีกหนึ่งตัวเป็นตัวขับนะครับ ประตูหน้าฮะ มาดูฮะ ชุดตู้ฮะ ตู้ สิบสอง นิ้วครับ เป็นไฟ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีในตู้นะฮะ อะคริลิกรอบตัวเลยนะครับ สิบสอง นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับผม ชุดนี้ฮะ ส่งฟรี ส่งฟรีฮะ สวยงามนะครับ ส่วน power นี่ฮะ วี อาร์ Pro สี่ Channel นะครับ ตัวนี้ สี่หนึ่งเก้า ขับแผงหลัง แปดหกสี่สี่ ใช้ไฟสีแดงนะครับ สวยงามเลยนะฮะ ดูดุดันนะครับ ทรงพลังเลยนะฮะ ขา X สำรองไฟ หนึ่งล้านไมโครฮะ ห้าพันแปดจุดหนึ่ง นะครับ ห้าพันแปดจุดหนึ่ง ขาดี ตัวเก่งของเราฮะ ร้อยตัวไม่เคยเสียฮะ ขับ สิบสอง นิ้วนะฮะโครงหล่อนะครับ สีเขียวๆแบบนี้แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ ฮะ เน้นงานสวยเสียงดีนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะฮะ ชุดนี้เรียกว่าชุดเครื่องเสียงกึ่งสำเร็จรูปฮะ โอเคนะครับ ฝากไว้เลยนะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจทักเพจฮะ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์หรือใน YouTube Studio ฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้น้าด้วยฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ